คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องจ้ากินจุ่มกินซุ่มคือเก่าจ้าหมู่เฮานะคะ มาเล่นน้ำจากบางนาพุ่นค่ะ มาเล่นน้ำกันอยู่สุขุมวิทเนาะค่ะนานๆทีนางจังมาเล่นน้ำนะคะก็เลย เอาแนวอยากแนวกินมาเฮ็ดปันกันกินนะคะ เมนูมื้อนี้ก็สิมีหมี่คลุกนะคะ หมูหมักแล้วก็สิตำบักหอกมะฮุ่งแกงหน่อไม้ไปจังซั่นแหละจ้ะพี่น้องแกงหน่อไม้ก็เหลือจากมื้อคืนนี้เนาะค่ะ ตักใส่หม้อน้อยอุ่นไว้นะคะหญิงแฮกกี้แบ่งลงมาให้เฮ็ดอยากเฮ็ดกินปันกันกินแซ่บๆเว้านัวหัวม่วนกันจ้านานๆมาพ้อกันนะคะ เดือนหนึงมาเทื่อนึงจังสีนะนางสิแวะมาหาเพราะว่านางบ่ได้อยู่แถวนี้นางอยู่แถวบางนานะก็สิข้ามฝั่งมาเล่นน้ำซุมเฮาอยู่สุขุมวิทพี่น้องค่ะ
หญิงเปิ้นก็โทรไลน์มาหาตั้งแต่เช้าๆพู้นนางไปโลตัสนะคะ ไปซื้อเครื่องของมาเฮ็ดแนวกินท่าหญิงฟิล์มนี่แหละจ้ะมื้อนี้พากันมานั่งเฮ็ดกินอยู่ห้องหญิงเปิ้นจ้ะพี่น้องเมนูก็หลากหลายเนาะค่ะเฮ็ดแล้วก็สิตักใส่กล่องแบ่งไปฝากหมู่อยู่หม้องอื่นนำเนาะค่ะเรียกรถมารับไปส่งเขาเจ้านะคะเฮ็ดอยากเฮ็ดกินหลายๆแบบนี้เฮาก็แบ่งหมู่แบ่งพวกกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะของที่สิเฮ็ดไปฝากเพื่อนหญิงเปิ้นนะคะนางก็สิจัดใส่กล่องแบบนี้จ้ะกำลังคิดกันเนาะค่ะว่าอีกจักหน่อยสิพากันเฮ็ดตำทงตำถาดขายส่งแบบ Delivery เนาะจ้ะหญิง ฝากมาอุดหนุนเพื่อนสาวฉันแหน่เด้อเดี๋ยวมีเมนูอีหยังฉันสิออเดอร์ลงให้เบิ่งในคลิปเรื่อยๆนี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็ยั่วๆพี่น้องคนเบิ่งไปซะก่อนเนาะค่ะ จัดเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิตำแบบโพดโพเลยเทใส่ถาดนะคะตำเล็บมือนางตำหมูยอเนาะจ้ะยำบักหุ่งแหน่จักหน่อยแล้วก็สิยั่วๆหญิงเปิ้นบอกว่ามื้อนี้ขอตำรสชาติตามใจฉันเด้อฉันสิตำแบบเผ็ดจี๊ดจ๊าดไปเลยทุกเทื่อนะคะตำกันแต่ละเทื่อก็สิบ่ได้เฮ็ดเผ็ดปานใดเนาะจ้ะพี่น้องย่านลางคนเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้เนาะจ้ะมื้อนี้นางสิจัดหนักจัดเต็มไปเลย
กินกันอยู่นี่ก็สองสามคนจ้ะเดี๋ยวจักหน่อยสิฮ้องหญิงแฮกกี้ลงมานำเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าขอกินข้าวกับผัวจักมื้อแหน่ ปกติกินแต่กับหมู่กับพวกหลายเนาะค่ะยามตอนเที่ยงมื้อนี้ก็พวมเที่ยงจ้าเป็นเที่ยงวันอาทิตย์นะคะ แต่คลิปเฮาก็สิไปลงในเช้าวันจันทร์เนาะจ้ะพี่น้อง ตัดต่อคลิปวันต่อวันจ้าพยายามสิลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายๆเนาะค่ะ ลงทุกวันลงแบบสม่ำเสมอบ่มีมื้อใดสิบ่ลงจ้ะนอกจากมื้อที่เฮาติดธุระอีหลีเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ พยายามถ่ายคลิปเก็บคลิปไว้เรื่อยๆนะคะทำสม่ำเสมอก็คือเฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งอาชีพและหนึ่งหน้าที่ของเราที่เราต้องทำให้มันดีเนาะจ้ะตำบักหุ่งแล้วๆก็ตักแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ก็เป็นแกงหน่อไม้ที่เหลือมาจากมื้อคืนนี่แหละค่ะหญิงแฮกกี้ตักลงมาให้นะคะอุ่นใส่หม้อน้อยๆไว้พอดีกินหญิง เป็นไดกับข้าวชุมฉันทอดปลาดุกทอดปลาหมึกมื้อนี้ก็เหลือมาตั้งแต่พุ่นละจ้ะข้าวพุ่นละหญิงจักมื้อใดสองสามมื้อก่อนหน้าฉันแช่ตู้เย็นไว้ทิ่มบ่ได้ดอกหญิงปลาดุกแซ่บแซ่บหญิงแฮกกี้เอามาแต่บ้านนะคะก็สิมีหมี่คุกของหญิงเปิ้ลแล้วก็ตำบักหุ่งเมี่ยงกับข้าวปุ้นแกงหน่อไม้ทอดปลาหมึกทอดปลาดุกเนาะจ้ะพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวเที่ยงแซ่บๆนำกันจ้ามื้อนี้สีเสื้อก็อาจสิแสบตาแหน่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยใส่มาโดยบ่ได้นัดหมายหญิงพอใส่เสื้อแล้วๆเหลียวเบิ่งกางเกงอ้าวสีเขียวคือกัน
มามาจ้ะมากินข้าวแซ่บๆนำกันเด้อ อันนี้ให้หญิงฟิล์มถ่ายให้หญิง <laughs> วิถีครีเอเตอร์เนาะจ้ะก่อนกินก็ต้องถ่ายหลังกินก็ต้องถ่ายตอนเฮ็ดแนวอยากแนวกินก็ต้องถ่ายลงแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง มันก็คือความสุขอีกมุมมองหนึ่งของเฮาเนาะจ้ะหญิงฟิล์มก็ยากลูกยากเต้าดิหญิงเอ้ยเพิ่นเอาลูกชายมานำนะคะวัยกำลังโตพวมขี้ดื้อเนาะหญิง อยู่นำเฮาก็บ่อยู่เด้เพิ่นยังบ่ลึงนะจ๊ะทั้งแม่ก็หิวข้าวนะคะ ก็เลยให้กินนมกล่องไปซะก่อนเนาะจ้ะหญิงฟิล์มก็จัดหนักจัดเต็มแบบว่าแม่นตายคืนหญิงเอ้ยนางบอกว่ากูบ่ได้กินตำบักหุ่งรสชาตินี่โดนแล้วสูเอ้ยแกงหน่อไม้อีกบัดนี้พอแต่กินแซ่บแล้วๆนะคะ ก็ขึ้นฮอดผัวบอกว่าขอตักแบ่งไปให้ผัวกินอยู่เฮือนนำแหน่เด้อแกงหน่อไม้นี่มันแซ่บแฮงเพิ่นว่าโอ้ยตักเอาไปเลยซั่นดอกก็เลยตักแบ่งใส่ถุงไว้ให้นางไปฝากแฟนนางอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ อยู่บางนากับสุขุมวิทก็บ่ค่อยไกลกันปานใดแต่ก็ยากเวียกยากงานไผมันเนาะจ้ะหญิงโดนๆจั่งได้มาหากันเทื่อหนึ่งนะคะ มาหาแล้วก็ต้องจัดแนวกินแบบบ้านเฮานะคะนึ่งข้าวนึ่งน้ำท่ากันพร้อมดีคุยกันไว้ตั้งแต่มื้อคืนนี้พุ่นหญิง ว่าหญิงเปิ้นได้หมักม่วงน้อยมาเนาะจ้ะให้นางฟ้าวมากินแล้วก็สิเฮ็ดแจ่วปลาแดกท่านาง ไปแล้วค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ขอตัวไปกินข้าวกับหมู่กับพวกแซ่บๆก่อนเด้อค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ให้เพจน้อยๆเพจนี้ของเฮาเนาะจ้ะมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ